นี่ตูนมีอันนี้ให้นางไม้เล่น ไหนไปดูดิเอาไปดูดิ เป็นยังไงเป็นยังไง blume ข้างในเป็นอะไรคะ ข้างในเป็นตุ๊กตาหัวเป็นสกุชชี่ใช่ไหมเรามาลุ้นกันว่าเราได้ตัวไหน มาเร็วมา เล่นกันเร็ว มา
แกะให้แม่แกะ
มา เชื่อมาวางมาเร็ว มานั่งดูเร็ว มานั่งดูเร็ว นี่ค่ะ แกะตามรอยปะนี่เลย นี
แกะยากจุงเบย
่ ได้ไหม
นี่ค่ะ ต้องใช้ไอ้นี่แน่ ได้แล้วค่ะ
เย้
น้องไม้มาดูเร็วลูก
ดูมาลุ้นกันว่ากระถางเป็นสีอะไรมาดูเร็วน้องไม้มาดูเร็ว กระถางเป็นสีอะไร
มาเร็วลูกมาเร็ว
เอ้ยกระถางเป็นสี อะไรอ่ะสีฟ้าเหรอสีม่วง เอ้
สีม่วงค่ะ
ย น้องไม้กระถางเป็นสีม่วง
สีฟ้าเหรอ ทำไมมันแกะยากจังเลย อาตูนช่วยหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะไม่ใช่กระถางเป็นสีเขียว
แกะได้เลยไหมคะเนี่ยตรงนี้มันออกแล้วเนาะ
แกะเลยนี่ข้างในก็จะมีนี่
นี่นะคะ
ที่รดน้ำแล้วก็มีอะไรอันนี้อะไร
โอเค
วิธีการทำนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะ มีบอกว่ามีตัวอะไรบ้าง
ไม่ใส่น้ำให้ เอ๊ะแล้วจะใส่น้ำตรงไหนนะคะ
ข้างหลังจะเป็นวิธีการเล่นว่าเล่นยังไง
เราไปใส่น้ำให้ก่อนนะคะ
นี่ไงเจ๊อะ
ไม่ใช่มันไอ้นั่นไม่ได้
ไม่ต้อง มาน้องไม้มา ดูสิดูสิ มาเร็ว แกะดิให้แกะตรงนี้ออกก่อน
ดูดยังไง
แกะ ชืบ อ่ะน้องไม้ช่วยแกะหน่อยเร็ว เฮ้ยนี่มีสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์มา ดูดิว่าเราจะได้ตัวไหนเราจะมารดน้ำกัน เร็วให้คุณแม่รดน้ำ ได้ยัง
มันต้องบีบดูด
คุณแม่ไปเอาน้ำใส่ในฝักบัวเฮ้ย กระถางทั้งหมดจะมีประมาณ5สีนะคะ สีที่เป็น rare item ก็คือเป็นสีทอง น้องไม้คะทำอะไรลูก กินไม่ได้นะมันไม่ใช่แก้วน้ำ <laughs> เอ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แม่มาแล้ว มาเร็วเอามาตั้งเร็วเอามาตั้งเอามาวางเร็ว
มาแล้ว
มา มาวาง ชึบ นี่ บีบน้ำลงไป บีบน้ำลงไป ลดให้ทั่วเลย
ช่วยกันแกะ ว้าว
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอ้ยตัวไหนอะ <laughs> มาดูดิดูดิได้ตัวไหน
หยิบออกมาดูลูก
ไหนลองดูดิ ตัวไหนวะ นี่เอ้ยหยิบออกมาเร็ว
น้องไม้หยิบเร็ว
หยิบออกมาดิ
น้องไม้ดึงให้คุณแม่หน่อยค่ะ
เอ้ยดึงเอ๊บดึงได้ไหมคะ เป็นตัวไหนเนี่ย ไหนดูสิ เอ้ยได้น้องอะไรมาเนี่ย มาดูหน่อยสิ ตัวไหนตัวนี้เหรอนี่น้องเทสเหรอเทส เย่อ่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
น้องไม้มา แกะเจ๊ต้องเอาตรงนี้ออกเพราะว่าเดี๋ยวต้องเปิด
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ยากเหลือเกินเธอสต็อปก่อนนะ
แล้วเราก็จะมาเปิดตรงนี้นะคะ ข้างในก็จะมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งอาจจะมาแกะดูน้องไม้แกะได้ไหม แกะได้ไหมคะ
แกะได้ไหมคะ
แกะได้ไหมลูกปิดทำไมอ่ะ มาดูเร็วมีอะไรบ้าง อ๋อ อ๋อ ทับมือ เอา ตุนแกะแล้วตุนแกะแล้ว
แกะ
ไหนเทออกมาดิเท อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ให้มันแกะ
อันนี้เป็น เหมือนถ้วยไอติมเป็นสัตว์เลี้ยง
อ๋อเรามาแกะตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะมาแกะนี่ ตู้เสื้อผ้าดูดิ โอ้ย มีอะไรบ้างแล้วก็ข้างล่างเป็นรองเท้า มีอีกเนี่ยตรงเนี้ย
แกะด้านล่างกันนะคะ
รองเท้าเทออกมาเลย
ว้าว
เป็นรองเท้า
ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย อันนี้ก็ต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ อีกอันหนึ่งล่ะ
นี่นะคะ
No you
Not ว้าว
อันนี้เป็นอะไรกระเป๋า
นี่
กระเป๋าของน้องเทส
เราจะมาแต่งตัว
นี่ค่ะเราแต่งตัวให้น้องเทสเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเขาด้วย นี่